สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชม ห้า ประตูสวยๆ ทรงนี้สุดฮิตเลยครับ กับ ห้า ประตู Ford Fiesta มือเดียวป้ายแดงปี สองพันสิบสอง คันนี้สภาพงามๆนางฟ้าครับ มือเดียวป้ายแดงไมล์แท้ แปดหมื่น กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ เข้าศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะจนปัจจุบัน หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาเงินสด ผ่อนได้ สามพันห้าร้อย โดยประมาณ ผ่อนได้ หก ปี เน้นใช้งานนะครับ สวยไม่สวยลองพิจารณา ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ในแฟนเพจของ Ford Fiesta นะครับ ตัวนี้ชุดแต่งรอบคัน รถสภาพพร้อมๆนะครับ สีขาวเดิมโรงงาน รถพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องนะครับ ช่วงล่างไว้ใจได้เลยครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ใช้งานได้ครับ ตัวนี้เข้าศูนย์ดูแลศูนย์ทุกระยะ อยู่บ้านใกล้ก็ไปชมได้นะครับ รถอยู่มินบุรี ส่วนบ้านไกลต่างจังหวัดก็จัดส่งให้ท่านได้นะครับ รับประกันได้รถแน่นอนครับ รถสวยมากๆนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ เข้าศูนย์ตลอด พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส นะครับ ระบบคำสั่งเสียงนะครับ ตัวท็อปเลยครับ Ford Fiesta ปี สองพันสิบสอง คันนี้ก็ต้องได้สภาพ ได้ราคา ได้ปีนะครับ ใครที่สนใจหรืออยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมกับ Ford Fiesta ก็ต้องเข้าไปศึกษาใน Ford Fiesta Fanpage Fan Club นะครับ ตัวนี้สภาพกริบๆเลยครับ มือเดียวป้ายแดงตัวท็อป งามๆเลยครับ หาใช้งานลองชมศึกษาเพิ่มเติมดูได้ครับ ใน Ford Fiesta Fanpage Fan Club นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ท่านไม่มั่นใจนะครับ มาเช็คมาชมดูรถทดลองขับได้เลยครับ พาเพื่อนพาช่างมาได้ครับ เบื้องต้นแอดมินคัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ การันตีว่าไม่มีโดนเลยครับคันนี้ รถพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องไปใช้งานต่อได้ครับ สภาพงามๆเลยครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ หากชอบใช่คลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินหน่อยนะครับ จะพยายามหารถสวยๆนำมาฝากให้กับสมาชิก สมาชิกเตรียมความพร้อม ก็ถ้าชอบก็โทรเจรจาไปเช็คไปชมดูรถทดลองขับนะครับ ดูไม่เป็นขัดไม่เก่งเช็คไม่ได้ เราชักขัดให้เช็คให้เรียบร้อยครับ รถสวยการันตีครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำการันตีไมล์แท้ การันตีการโอน การันตีการจัดส่งครับ รถดีนำมาส่งให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ นี่เลยครับกับ ห้า ประตู Ford Fiesta นะครับ ช่วงล่างของ Ford ไว้ใจได้เลยครับ ศูนย์มีทั่วประเทศครับ หรือจะหาข้อมูลกับ Ford Fiesta ก็ได้นะครับ แฟนเพจแฟนคลับ Facebook มีครับ รถสวยพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้อง ถ้าท่านกำลังหา ห้า ประตูชอบ Ford Fiesta ได้สภาพได้ปีได้ราคานะครับ ที่เหลือท่านก็ศึกษาเพิ่มเติมนะครับสำหรับคนที่ชอบก็ต้องศึกษาเพิ่มครับ จะได้ใช้รถคันใหม่ได้อย่างสบายใจและสบายกระเป๋านะครับ คันนี้สวยพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนเลยครับ มาชมมาเช็คขับกลับได้เลย รถคัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ รถสวยๆสภาพดีๆ มีมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งาน ขอบพระคุณทุกการติดตาม ฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คันนี้แจ่มเลยครับ ยางก็เต็ม เกียร์ก็แน่น ช่วงล่างก็หนึบ โอ้ คุ้มครับ บอกเลยว่าคุ้มถ้าใครมาทาง Ford Fiesta นะครับ หลายคนอาจจะกังวลว่าเขาแจ้งนู่นแจ้งนี่ เขาว่านั่นว่านี่ เราก็ไปศึกษาเพิ่มเติมดูก่อนนะครับ เราจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นอย่างไร เกาะจากคนที่ใช้จริงนะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับได้เลยครับ คันนี้สมบูรณ์มากๆ